คุกหมอเหรียญทองหมิ่นประมาทสิระ ทั้งจำทั้งปรับ ศาลพิพากษาจำคุกหมอเหรียญทอง สอง ปี ปรับเงิน สองแสน บาท โพสต์เฟซบุ๊กหมิ่นประมาทสิระเจนจาคะ พาดพิงเป็นนักการเมืองไม่ดี ขัดขวางผู้ป่วยช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ สอง ปี สิบเก้า กรกฎาคมวันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสี่เป็นโจทก์และนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ โจทก์ร่วม ยื่นฟ้องนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา ตามมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ซึ่งจำเลยให้การปฏิเสธ โจทก์ฟ้องสรุปว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางวันและเวลากลางคืน จำเลยใช้ชื่อบัญชี เฟซบุ๊ก ว่าเหรียญทองแน่นหนา ได้โพสต์ข้อความทำนองว่า การที่สสสิระเจนจาคะ ผู้แทนเขตหลักสี่ และสำนักงานเขตหลักสี่ ร่วมกันปิดทางเข้าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน เป็นการขัดขวางการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และดูหมิ่นผู้เสียหายด้วยถ้อยคำหยาบคาย เป็นนักการเมืองที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่เหมาะสม ลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งตั้งค่าระบบเป็นสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ และเมื่อได้อ่านข้อความดังกล่าว อาจเข้าใจว่าเป็นข้าราชการและเป็นนักการเมืองที่มีพฤติการไม่ดี ทำให้ได้รับความอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง เหตุเกิดที่แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กทม โดยในวันนี้นายแพทย์เหรียญทองพร้อมทนายความ จำเลย เดินทางมาฟังคำพิพากษา ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว เห็นว่าจำเลยย่อมทราบว่าการไปตรวจสถานที่ดังกล่าวของเจ้าหน้าที่เขตหลักสี่ และนายสิระโจทก์ร่วม เพราะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน จำเลยสามารถอธิบายข้อเท็จจริงให้ฟังเท่านั้นก็ได้ แต่กลับไปโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งไม่ใช่การแสดงความคิดเห็น หรือติชมด้วยความเป็นธรรม เป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ร่วม ซึ่งขณะนั้นเป็นคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ส่วนจำเลยเป็นบุคคลสาธารณะ มีผู้ติดตามบัญชี เฟซบุ๊ก จำเลยจำนวนมาก การที่จำเลยโพสต์ข้อความกล่าวถึงโจทก์ร่วม ย่อมเป็นที่กระจายไปสู่วงกว้าง และย่อมเป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงของโจทก์ร่วม การกำหนดค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้น ให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ ร้อยสามสิบแปด วรรคหนึ่ง จึงเห็นควรกำหนดให้บางส่วนให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้เป็นเงิน สองแสน บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี พิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละ หนึ่ง ปี และปรับ หนึ่งแสน บาท รวม สอง กระทง คงจำคุก สอง ปี และปรับ สองแสน บาท เมื่อพิเคราะห์ถึงการกระทำของจำเลยแล้ว มีความมุ่งหมายที่จะช่วยเหลือประชาชน และจำเลยประกอบคุณงามความดีแก่สังคม โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ สอง ปี โดยให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน สองแสน บาท